เนยเห็นปะที่แรกเหมือนเนยอะมันจะเริ่มแบบหยาบแต่ตอนนี้มันเริ่มเนียนแล้วอะพอ
เนียน
อ่ะฟูแล้วฝั่ง
ใส่ไข่ไปใช่
เออ
มันเริ่มฟู
และสีมันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีออกขาวๆแล้ว
แล้วมันก็เริ่มจะเข้าอบได้ แต่มันก็ต้องมีกรรมวิธีอีกนะยังไม่เสร็จเลย
อืม
มันจะได้ออกมาแต่ละก้อนนะโอ้เดี๋ยวพี่ต้องไปนั่งปั้นอีกอะ
กล้ามขึ้นเลยนะคะเมื่อกี้ร้องเพ่ลงนี้คือแบบ
ใช ใช่
ทั้งเม็ดอย่างนี้เลยไม่ต้องตามก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่อันนี้เราไม่ต้องตำค่ะเราก็ใส่เลย
อืมข้าวไรซ์เบอร์รี่ใช้เยอะไหมคะประมาณกี่กรัม
ประมาณใช้ได้ห้าสิบกรัม
ห้าสิบกรัมนะคะ
แล้วก็คอนเฟก
แล้วก็คอนเฟลก
คอนเฟกเราก็จะบีบก่อนให้มันละเอียดนิดนึงถ้ามันไปเป็นแผ่นอย่างเงี้ยมันก็จะโดกเด็กทุกเด็ก
อ่า ดู
มันจะใหญ่ไปไงมันมันเราก็เลยใช่ใช่เราก็เลยต้องบีบ
มันจะแบบเออ อะไรคือมันก็จะเข้าไปกับเนื้อมันจะกิน
ใช่ บีบโรยอย่างนี้
คอนเฟลกก็ใช้เยอะไหมคะประมาณ
ก็ประมาณเท่ากันค่ะเท่าหน่อยนึง
เท่ากันประมาณห้าสิบ
ถ้าใส่มากแล้วเดี๋ยว จะอร่อยมากเกินไป
ทุกอย่างก็ต้องมีอัตราส่วนนะคะที่เหมาะสมแล้วแป้งนะคะอย่างนี้ใช้ประมาณกี่กรัมคะ
ใช่ใช่ ก็ประมาณครึ่งโล
ครึ่งโลนะคะอันนี้ก็
ครึ่งโลใช่
พี่ขอตัวก็ตวงมาไว้แล้วล่ะ
น่าจะตวงมาแล้วเนาะอ่า
ใช่ใช่พี่ช่างไว้หมดแล้วว่ามาช่างแล้วมันจะช้า
อืม
ประมาณนี้
อ่า
ประมาณนี้เราก็ล่อน
ก็ร่อนเลยนะคะ
ทำบ้างไหมอ่ะ
อ่า
สนุกไหม
ทำทำหนูอยากท
สนุกไหมอ่ะเดี๋ยวทำอีกเนี่ย ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นลูกของเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเรามาชิมกันกินเนี่ยโอเคได้
ำได้
มันแบบมันเหนียวมากเลยนะ
เนี่ยได้ละ เดี๋ยวเราต้องไปปั้นก้อนอีกไม่งั้นมันจะไม่กรอบแบบนั้น
อ๋อ
อ่าเสร็จแล้วนะคะจะแบ่งมานี่แล้วนะ จะเก็บแล้วนะ
อันนี้เราต้องพักคุกกี้ไว้ก่อนนะคะต้องพักตัวคุกกี้ไว้
ไม่ค่ะถ้าเกิดเราทำก็ทำได้เลย
ปั้นได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ทั้งวันละเพราะว่าต้องต้องทำไว้เลยไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าไม่มีเพราะพี่จะไปส่งตามร้านใช่ไหมล่ะถ้าเกิดเขาหมดเขาก็จะโทรมาหาละ แล้วพี่ก็จะโทรไปหาเขาว่าหมดยัง
พี่ส่งร้านไหนมั้งคะ
โอ้หลายร้านเหมือนกันนะ
แบบมีคนสนใจ
อ่าที่ที่ราชที่วัดราชประสิทธิ์อ่ะ
ค่ะ
ไปส่งอ๋อแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งเจ๊แก่น